วันนี้เห็นเครื่องมีปัญหาก็เลยว่าจะลองเปลี่ยนคอยสตาร์ทยี่ห้อเล็ก CDI นะครับนี่ซื้อมา 2 อันเลย spare ถ้าเป็นในเมืองขาย100ขาย 90 บาทแต่มุกเหล็กขาย 120 นะครับ คอยสตาร์ทหรือบ้านเราเรียกว่ามัดข้าวต้มนะอันนี้ของเล็ก CDI ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เสียหรือเปล่า แต่คิดว่ามันน่าจะรวนๆเพราะว่า ตอนบัดกรีเนี่ยอาจจะบัดกรีไม่ดีเท่าไหร่ครับขั้วตรงนี้มันมีปัญหา เดี๋ยวตัวนี้ต้อง เอาให้เนียนครับเอาเล็ก CDI เดี๋ยวจะลองดูว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ โอเค ดิ ต้นก็ครับ ถอดอันนี้ออก โอเคนี่ครับ นี่เราก็หลังจากนี้มาเราก็จะเห็น ตัว ล้อแม่เหล็กครับ ล้อแม่เหล็ก นี่คือชุดไฟนี่มันจะมีคอยข้างในมันจะมีคอยหัวเทียนข้างในจะมีคอยสตาร์ทอยู่ล้อแม่เหล็กตัวนี้จะหมุน นี้ที่ขึงเชือกตรงนี้ไว้เพราะบางที harness มันหย่อนบางทีมันไปถูตรงนี้ครับก็เลยขึงเชือกไว้ ตอนเอาออกอาจจะวุ่นวายนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหาครับเอา ออกบ่อยอุปกรณ์ที่จำเป็น ตัวนี้ มันไว้ทำอะไรเดี๋ยวมาดูครับสะดวกมากครับเป็นอุปกรณ์ ซ่อมพารามอเตอร์ตัวแรกๆที่ผมใช้งานครับ เมื่อกี้นี้ตัวนี้นะ เหมือนหนังกระติกครับไปทำอะไรเดี๋ยวจะทำให้ดู ไขควงตอก นี่อุปกรณ์ ตัวแรกที่ซื้อครับ ตัวดูดจานไฟนะครับทำไมมันต้องดูดแล้วมันดูดยังไงเดี๋ยวมาดูครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยใช้ เครื่องพารามอเตอร์จะตั้งไฟจะทำอะไรทำไมมันยุ่งยากจังต้องยกไปให้ช่าง50 โล 60 โลไม่ได้ว่านะถ้ามีเวลาแต่ว่าผมอยู่ไกลช่างผมก็เลยทำเอง โอเคทีนี้เดี๋ยวถอดจานไฟให้ดูครับ ถอดล้อแม่เหล็กออกครับคือตัวเนี้ยเวลาถอดมันจะต้อง หมุน ย้อนเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเราก็สามารถใช้เอามือจับที่ใบนะหรือว่ากดตัวนี้ถูกไหมครับ ตั้งให้มันคลายแล้วเราก็กดงับปุ๊บเนี่ยแต่ว่ามันจะจับลำบาก อุปกรณ์ตัวนี้ช่วยท่านได้ครับ ดูนะครับสามง่ามตัวนี้มันจะล็อกเข้ากับล้อแม่เหล็ก ปึ๊บ ล็อกเข้ากับล้อแม่เหล็ก นี้เราก็ขัดตัวนี้ไว้ขัดไว้กับโครงขัดไว้กับอะไรก็ได้ ไม่ต้องสนใจใบเพราะตัวนี้มันหมุนไม่ได้ละ การก็คือกดเข้าไป ง่ายครับ ง่าย สบายมากใครที่ต้องถอดออกถอดเข้าบ่อยๆครับ ควรจะมีไว้เลย อันนี้เบอร์ 19 นะครับแล้วแต่น็อตตัวนี้ส่วน ตัวนี้น่าจะของมันเลยน่าจะเป็นน็อตของมันเลยนี่เครื่อง VR ครับ มันของมันเลย ตัวนี้ผมกลึงออกหน่อยนึงให้มันสั้นลงตัวนี้ก็ตัดหน่อยนึงไม่งั้นมันโดเด่มาก หลักการก็คือว่า เอาเกลียวตัวเนี้ยหมุนเข้าไปล็อกกับล้อแม่เหล็กมันจะล็อก คล้ายๆว่าจะแน่นระดับหนึ่งเสร็จแล้วเราก็หมุนตัวเนี้ยดันออกไปการหมุนตัวนี้ดันออกไปปุ๊บเนี่ยถ้าเราหมุนเยอะๆแกนตัวเนี้ยมันจะโผล่ออกมา มันจะโผล่ออกมา เนี่ยครับ มันจะโผล่ออกมาใช่ไหม พอมันโผล่ออกมาก็คือมันดึงอ่ะจานไฟถอยหลังออกมาเพราะมันแน่นมากเราไม่สามารถดึงออกได้ด้วยมือธรรมดา โอเค อันนี้หลักการนะฮะว่าเดี๋ยวทำให้ดู ก็คือหมุนให้มันเข้าไปลึกนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันล้นออกมาเราก็ต้องหมุนเข้าไปลึกนิดนึงทีนี้ ก็เอาตัวนี้จับหมุนย้อนเข็มนะมันจะเข้าเพราะมันจะกลับทางมัน หมุนย้อนเข็มเสร็จปุ๊บจนมันชน จนมันตึงระดับหนึ่งให้เกลียวมันกินกันเยอะๆนะประมาณ 4-5 เกลียวหรือว่ามันชนมันแน่นละ ทีนี้ตัวนี้ก็หมุนไป หมุนไปจนมันชน คือถ้ามันชนก็คือว่าหัวปลายน็อตตัวนี้จะชนแกนของข้อเหวี่ยงถูกไหม ถ้าเราหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะดึงตัวนี้ถอยหลังมาแต่ว่ามันแน่นมากเราไม่สามารถดึงได้ คือต้องเอาค้อนตอก นะครับ พอตอกปุ๊บมันดูดมาเห็นไหมจานไฟจะหลุดออกมาไอ้ล้อแม่เหล็กก็จะหลุดออกมาแล้ว นี่ตรวจเช็คว่ามีอะไรหลุดมาไหม ตัวสลักตัวนี้อันนี้ ถ้าเราดูใกล้ๆครับที่บอก ตัวนี้จะมีสลักนะครับ อันนี้คือจะมีสลัก ตำแหน่งที่ตั้งขึ้นตัวนี้ตั้งขึ้นโดยที่ตั้งฉากนะครับจุดสูงสุดก็คือจะเป็นจุดที่ เขาเรียกว่าอะไร ลูกสูบอยู่ตำแหน่งสูงสุดนะครับ เวลาเราหมุนเวลาเครื่องมันหมุนตัวนี้ก็จะหมุน ล้อแม่เหล็กตัวนี้มันมีแม่เหล็กถูกไหมฮะ ล้อแม่เหล็กตัวนี้มันมีแม่เหล็กแต่แกนตัวเนี้ยมันจะล็อกไว้ทำให้ แกนหมุนตัวนี้ก็หมุนพอตัวนี้หมุน นะครับตัวนี้หมุน ตัวนี้เป็นขดลวด นะครับ ก็คือพอจานแม่เหล็กมันหมุน เครื่องหมุนอย่างนี้ตืด ล้อแม่เหล็กก็หมุนอย่างนี้ตืดใช่ไหมฮะพอมันหมุนตัดกับขดลวดตัวเนี้ย ก็จะเกิดความต่างศักย์ของ กระแสไฟเสร็จแล้วก็จะสร้างไฟวิ่งเข้ามาที่ตัวนี้ ตัวนี้ คร่าวๆผมเข้าใจของผมเอาเองนะ มันน่าจะแปลงประมาณเป็นหม้อแปลงอ่ะเกิดไฟตัวนี้แปลงหม้อแปลง ก็เอาไปจุดระเบิด พอมันตัดกันทีหนึ่ง อันนี้วิ่งตัดล้อแม่เหล็กวิ่งตัดขดลวด ขดลวดเหนี่ยวนำกระแสสร้างกระแสวิ่งมาที่ตัวนี้ หลักการไม่มีอะไรครับอันนี้บวกเข้านี่ ลบตัวนี้วิ่งเข้ามานี่แค่นั้นเองเนี่ยสายเส้นเนี้ย บวกกับลบ บวกอันนี้บวกอันนี้ลบอันนี้ก็ลบ ลบลงกาวด้วยนะลงกาวคือลงตัวเครื่องบวกก็เส้นสีเหลืองวิ่งมานี่เหลืองเข้านี่ ส่วนลบ ลบเขี้ยวนี่เข้านี่ ลบนี่วิ่งตามสายมาเข้าตัวโครงตรงนี้ลงตรงนี้ด้วยคือให้มันลงดินแบบเยอะๆเลยครับไฟมันจะได้แบบแรง ส่วนสายอีกสายหนึ่งที่เห็นเนี่ย ไม่มีอะไรแค่ต่อค่อมตัวนี้ไว้ ต่อค่อมตัวนี้ อันนี้ก็ต่อค่อมพอผมทำอย่างเงี้ยเพื่อให้มันถอดได้ ต่อค่อมตัวนี้ต่อค่อมตัวนี้คืออะไร พอเรากดปุ่มสตาร์ท ปุ่มดับนะครับสายตัวนี้มันเชื่อมกันปึ๊กเกิดอะไรขึ้นเกิดเหมือนเราเอาเหล็กมาทาบตรงเนี้ย มันลัดวงจรพอลัดวงจรปุ๊บเครื่องก็ดับก็คือปุ่มดับนั่นเองง่ายๆครับ บวกเหลืองวิ่งมานี่ ลบนะครับลบดำวิ่งมานี่ ตัวเนี้ยสายดับมาต่อค่อมตรงนี้ เสร็จแล้ววิ่งไปที่มือเราพอเรากดคันเร่ง ปุ่มสีเหลืองครับกดคันเร่งปุ๊บ พอกดปุ๊บเหมือนสายสองเส้นนี้ชนกันก็คือลัดวงจรตรงนี้ เครื่องก็ดับแค่นั้นเองครับแต่ว่าเวลาดับเครื่องเนี่ย เราไม่ควรจะดับที่รอบสูงเพราะว่าเครื่องมันยังทำงานอยู่ไฟมันจะตีเข้ามาที่ตัวนี้มันทำให้เสียเพราะฉะนั้นเวลาดับเครื่องเนี่ย ควรจะดับที่รอบต่ำที่สุดที่เป็นไปได้เพราะว่า เราช็อตให้มันดับ ถ้ารอบสูงเราตัดดับบ่อยๆ เครื่องนอกที่เห็นส่วนมากที่คอยมันพังไม่ใช่อะไรครับ เครื่องยังเร่งเร่งอยู่แรงๆแล้วก็ กดดับก็หลักการเดียวกันนะช็อตดับ บางตัวไม่เป็นนะบางตัวก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกันดับทีนี้บวกลบไฟปอกออกหัวเทียน ทีนี้ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมวันนี้ผมสงสัยว่าตัวนี้มันไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมจะถอดออกมาดู คลายน็อตตัวนี้กับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังด้วยว่าตั้งไฟเขาตั้งกันยังไง แล้วอันนี้ก็แกะออกอันนี้แกะออกอันนี้ถอดออก ก็คือสามารถ เขาเรียกว่าอะไรสามารถ maintenance ได้โดยที่แบบ ไม่ต้องมานั่งบัดกีขายคาเครื่องนะเดี๋ยวถอดให้ดู คือ ถ้าตำแหน่งไฟได้แล้วเนี่ยส่วนมากก็จะต้อง mark เอาไว้เพราะว่า ถ้าเราถอดออกแล้วเราใส่ไม่ตรงตำแหน่งเดิมเนี่ยมันก็จะ ทำงานไม่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ mark ไว้วิธี mark ก็ไม่ได้ยากอะไรครับขีดปืดนะครับ mark ครับเอาเมจิก mark ไว้ตำแหน่งไฟครั้งสุดท้ายหรือตำแหน่งไฟที่ดีที่สุดแล้วแต่ครับ mark ไว้นี่ผม mark ไว้ละ เครื่องตรงนี้เหมือนมีรอยน้ำมันเยิ้มนิดหน่อยติดเดี๋ยวต้องหมุนน็อตตัวนี้ ก็เดี๋ยวทีนี้จะเอาจานไฟออก ทีนี้วันนี้เพิ่งเอาออกมาเพิ่งเห็นว่าตรงนี้มันเปียก จริงๆแล้วโดยหลักการมันไม่ควรจะเปียก ก็เป็นไปได้ว่า ตัวนี้น็อตตัวนี้ไม่แน่นนะครับน็อตตัวนี้ไม่แน่นทำให้ตัวนี้มันยกพอมันยกปุ๊บเนี่ยมันเกิดช่องของอากาศที่มันออกมาได้ ทำให้เครื่องมันเพราะปกติที่ผมดูมันแห้ง มีไฟนี่มันเปียก ครับล้อแม่เหล็กก็ปกติ ซีลก็ไม่มีรอยรั่ว แต่ตัวนี้มันพับลงนิดหน่อยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร หรือว่าถ้ามันสีกับล้อแม่เหล็กก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จานไฟนะครับเท่าที่ดู ไม่น่ามีปัญหา ไม่น่ามีปัญหา ลักษณะมันอยู่อย่างนี้ ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้ลอยอยู่ ก็ไม่น่าโดนอะไร โอเค เป็นไปได้ว่าประเก็นมันรั่วนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ประเก็นมันฉีก พอประเก็นมันฉีกปุ๊บเนี่ย ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ พอประเก็นมันฉีกมันก็ รั่วครับ เหมือนประเก็นมันฉีกนะลักษณะ น้ำมันมันออกไฟน่าจะปกติแล้วทั้งนั้นนะ โอเคน่าจะเจอสาเหตุแล้ว โอ้โห ขี้เกียจเลยครับ ถอดนู่นถอดนี่ออกยกตัวนี้ออกเปลี่ยนประเก็นตัวนี้ใหม่ก็น่าจะหาย โอเค นี่คือต้นเหตุแต่ถ้าเราบินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะ แล้วก็ตรงนี้รั่วเยอะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับดับครับ ฉุกเฉินนะครับอันนี้ มันรั่วไม่เยอะมีอาการน้อย คอยไม่น่าเสียครับดูแล้ว เปลี่ยนใหม่ก็ไม่น่านั่น เพราะว่าล้อแม่เหล็กก็ปกติ เล่าถึงการตั้งไฟนิดนึงนะครับสำหรับบางคนที่ไม่รู้ว่าเขาตั้งไฟยังไง อย่างที่บอก นะครับเวลาเราประกบนี้ใส่นะอันนี้ไม่ต้องสนใจสมมติว่ามันต่อกันละ ตั้งไฟในตำแหน่งที่เราต้องการอย่างนี้นะฮะที่ผม mark เอาไว้ mark สีน้ำเงิน mark สีน้ำเงินเอาไว้ เวลาใส่ไปก็อยู่ท่านี้ เขาบอกว่าตามอ่อนย้อนแก่ ถ้าไฟมันแรงไปเราอยากให้มันอ่อนลงก็คือเราตามเข็มนาฬิกาคือหมุนไปอย่างนี้นะ หมุนไปอย่างนี้ปุ๊บเวลาเคลื่อนเนี่ย ก็ถ้าทำเองก็เคลื่อนทีละมิลนะครับมิลมิล2มิล ประกอบเข้าไปทุกอย่างเข้าไปสตาร์ทเครื่องเร่งดูจูนดูพอใจไหมไม่พอใจ ก็หมุนไปอีก ทีละมิล2มิล หรือถ้าไฟมันอ่อนมากอยากให้มันแก่ขึ้นก็คือย้อนครับย้อน ครับ ก็คือย้อนก็จะแก่ขึ้นเพราะว่าทำไมมันถึงนั่นแหละครับเนี่ยประมาณเนี้ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไฟอ่อนไฟแก่ครับมันจะย้ายตำแหน่งจุดระเบิด มันจะย้ายตำแหน่งจุดระเบิดนี่เวลาตั้งไฟเสร็จมันก็ต้องจูนน้ำมันใหม่ จูนน้ำมันใหม่แล้วก็ลองบินดูโอเคทุกอย่างเครื่องไม่สั่น แล้วก็ mark ตำแหน่งนี้ไว้ แต่ปัญหาคือว่าตอนนี้ถ้าเราเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้กับตัวนี้ บางทีตำแหน่งไฟที่เรา mark เอาไว้เนี่ยมันเพี้ยนเพราะว่าตัวนี้มัน แต่ละยี่ห้อไม่เท่ากัน เท่าที่ดูด้วยสายตานะ จุดนี้เป็นจุดที่มันรั่วประเก็นมันฉีก พอมันฉีกปุ๊บมันเกิดช่องว่างครับก็ถ้าเครื่องมันร้อน ก็ ออกน้ำมันออกครับ งั้นสมเหตุสมผลครับบินไปประมาณ10 นาทีถึงเป็น พอ10 นาทีปุ๊บเนี่ยพอแข้งเริ่มร้อน ตรงนี้อาจจะขยายตัวได้นิดหน่อยแล้วก็เกิดรอยรั่วน้ำมันก็ออกเพราะฉะนั้น มันมีรอยรั่วก็คือเครื่องมันก็ทำงานไม่สมบูรณ์ สรุปว่าต้องเปลี่ยนปลั๊กเกนครับ เปลี่ยนปลั๊กเกน จบ วันนี้วันสองวันนี้คงไม่ได้บินนะ เดี๋ยวถอดเลยแล้วกัน เดี๋ยวลองหมุนดูก็ได้ ขยับนะ แน่นตัวนี้แน่นตัวนี้แน่นตัวนี้หลวมแสดงว่ามันไม่ได้คลาย ปลั๊กเกนขาดจบ เลือก นอน ไปว่ากันตั้งแต่ใบครับ ว่ากันตั้งแต่ใบ อยากจะทำเองนะครับ ต้องหมั่นเช็คฮะ เครื่องที่ ดีต้องสะอาดไม่มีคราบน้ำมันนะอันนี้ก็เอาสายพานออก ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีรอยรั่ว เครื่องใสสะอาด เราเช็คแล้วลูกปืนยังดีอยู่ครับลูกปืนไม่เสีย โอเค สปริงก็ใช้สปริง เนี่ย สปริงก็ฉีก พักเบรกดูลมสักหน่อยครับ ลมอย่างนี้ก็ไม่ต้องลุ้นนะครับใครจะบินก็บินนะครับ ใครจะบินก็บินนะผมไม่บินนะ หวาดเสียว อาจจะมีปัญหารอบต้นนิดหน่อย แต่ว่า แข็งแรงครับใช้มานี่ไม่มีรอยรั่วมีน้ำมันซึมนิดหน่อยแค่นี้ไม่เป็นประเด็น เอ้ยเนี่ยแน่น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  ความสะอาดถังน้ำมันหน่อยสิ นะโอเค ก็ เอาน้ำออก ชุบ แล้วก็ สำนี่แหละ อะไรไมโล หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว โอเคหลุดแล้ว มีแค่นี้นะครับ ครับมีแค่นี้ นี่ก้อนเครื่อง นี่โครง นี่สายชุดน้ำมันนี้ต่อเข้าคาบูอันนี้พอดี เป็นข้อต่อที่ซื้อมาจากเว็บต่างประเทศนะครับถอดได้ ถอดจากตัวนี้ครับตัวถังน้ำมัน ก็ทำให้สามารถถอดถังน้ำมันออกมาได้ อันนี้มันคาบ ตัวนี้มันขวางอยู่น้ำมันมันไหลมามันก็มาเหนียวเหนียวหน่อย นี่จะได้เช็ดพอดีทำความสะอาด จุดที่คิดว่าน่าจะมีปัญหาคือตรงนี้ ประเก็นตัวนี้ผมดูแล้วเหมือนมัน ข้างในมันล็อกแต่ตัวนี้มันปิ้น แล้วมันมีน้ำมันซึม มันเป็นไปได้ว่า เรียกอะไร มันขาด แล้วมันก็ปิ้นออกมา เพราะว่าถ้าน้ำมันมันออกมาเนี่ย แล้วเราหมุนตัวนี้มันคลายโอเคแต่ตัวนี้มันแน่นมาก ตัวนี้มันแน่นมากก็คือน้ำมันมันก็ไม่ควรจะรั่วออกมา เนี่ยแต่ว่าน่าจะเป็นสาเหตุของ รอบเครื่องที่มันมีปัญหา แปลกๆโอเค เนี่ยรอยนี้มาเอาไว้ครับ จานไฟก็ เดี๋ยว ประกอบตัวนี้เสร็จ ก็ยกขึ้นแล้วลองบิน คิดว่าน่าจะหาย 100% ครับ ไม่ได้อยากทำนะครับ แต่ว่าจำเป็น เพราะถ้าเอาไปให้ช่างเขาทำก็ ถ้าแก้ไม่ถูกก็ต้องไป 2-3 รอบ หมดหลายพันฮะ ตอนนี้คือประกอบถอดออกฮะเดี๋ยววันไหนประกอบเข้ามาเดี๋ยวจะ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง น่าจะได้ประโยชน์กันบ้างนะครับ เครื่องนี้ตอนแรกก็ว่าจะขายไม่ขายครับเก็บไว้เป็นอะไรใช้งานได้ดีทุกอย่างเดี๋ยวมาโมให้มันแรงขึ้น โอเค จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ